ปี 01 นะครับ ทำไมวันนี้มาถ่ายตรงนี้ครับเพราะทุกทีผมไปถ่ายตรงศาลาตรงนั้นนะครับนะตรงนั้นวันนี้แสงดีเอามาถ่ายตรงนี้หน่อยครับข้างบ้านผมนะครับ ได้ล้อนะครับ T37 นะครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบ4บานนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เข้านิ่มๆนะครับเข้าแน่นเกียร์แน่นนะครับ เกียร์แน่นเลยขับสนุกครับคันนี้ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบ4บานนะครับ ครบ4บาน คันนี้นะครับ เริ่มจากด้านนอกครับสีเดิมนะครับ ไม่สวยแล้วครับผมเคลียร์สีให้ใหม่นะครับ เรื่องการใช้งานแล้วก็แผงแอร์เปลี่ยนใหม่นะครับชุดแอร์ นะครับ แล้วก็มีสายพานคอมแอร์สายพานในชาร์จเปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็ลูกปืน ยกดุมหลังเลยครับด้านซ้ายนี่ครับที่มีปัญหาเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เปลี่ยนให้ใหม่แล้วก็ลูกปืนปลายแหลกสายเปลี่ยนใหม่ช่วงล่างผมเปลี่ยนใหม่เลยครับ ขับดีขับแน่นช่วงล่างแน่นครับ เปลี่ยนให้ใหม่หมด แอร์เย็นนะครับ ช่วงล่างดี เกียร์เข้านิ่มๆทุกเกียร์ครับเกียร์แน่นครับเกียร์กระปุกขับสนุกครับคันนี้ภาษี พฤษภาคมนะครับไม่ขาด เดี๋ยวมาสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ ทีเดียวนะครับ เสียงท่อนุ่มๆครับเป็นท่อ วัยรุ่นนะครับคันนี้ ขออนุญาตครับ นะครับ สตาร์ทตอนเช้ามันก็รอบจะสูงหน่อยนะครับ เดี๋ยวพอเครื่องร้อนรอบก็จะลงมาตามปกตินะครับ มีค้ำโช้คให้ด้วยครับตัวนี้ช่วยได้นะครับไม่ใช่แต่งสวยอย่างเดียวช่วยได้เรื่อง เข้าโค้งเข้าอะไรจะดีกว่านะครับดีกว่าไม่มีนะครับ แล้วเรื่อง ผมเก็บให้ใหม่หมดอย่างที่บอกไปนะครับเบื้องต้นนะครับ แผงแอร์นะครับชุดไอ้ตัวนี้ด้วยกระปุกมันอะไรครับมีกระปุกมันด้วยนะครับแล้วก็สายพาน2เส้นนะครับ แล้ว ช่วงล่างนะครับมี ด้านซ้ายเนี่ย เปลี่ยนนะครับลูกปืนปลายแหลกแล้วก็ตอนนั้นเดี๋ยวจะพูดซ้ำไปครับ คือผม จะไม่ได้เปลี่ยนคือไฟตาข้างที่ผมขาดให้แล้วมันได้แค่นี้นะครับอันนี้ <laughs> ก็ถ้าเก็บอีกก็ไม่ได้ค่าปลาทูลูกผมแน่นอนนะครับตอนนี้อันนี้ต้องขอเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับขออนุญาตที่ไปอย่างนี้เลยนะครับ เพราะคันนี้ก็เก็บให้เยอะครับพร้อมใช้ได้เลยคือเพื่อนๆทุกคนเอาไปทุกเพื่อนไม่ต้องกลัวจะต้องไปเก็บอะไรเพิ่มเติมแล้วครับผมทำให้พร้อมใช้ทันทีเลยครับ ดูรถได้นะครับดูรถได้ที่ ปักหมุดมานะครับที่สหกรณ์โคนมวังเย็นหรือจะมาดูที่บ้านผมก็ อำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้วนะครับ 0970013783 พร้อมใช้เลยนะครับสวยๆหล่อๆเลย คันนี้ผมเสนอ ขายเพื่อนๆที่ 47,500 บาทครับ เก็บให้ทุกอย่างแล้วครับทุกคน ราคานี้เก็บทุกอย่างมีไฟตาอย่างเดียวครับเพื่อนๆอันนี้ผมขอค่าประตูลูกสาวผมเลยครับ เพื่อนๆว่าคุ้มไหมครับลองพิจารณาดูนะครับรถที่พร้อมใช้แบบนี้ราคาฟีโน่เลยนะครับ เปลี่ยนให้ครบทุกอย่างนะครับเอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับ ภาษีเต็มสีสวยช่วงล่างดีเปลี่ยนใหม่เกียร์เข้าแน่น รถพร้อมใช้ ภาษีไม่ขาดโอ้ ครับผมขอบคุณครับ